สวัสดีค่ะทุกทุกคน วันนี้เราอยู่ในสนามโค้ชที่นะ วันที่สองแล้วนั้นนะทุกทุกคน แข่งกับโค้ชก่อนค่ะเพียนเพียน เดี๋ยวเราไปกันเถอะ คุณน็อตไปแล้ว รีบไปกันบ๊ายบายนะเพียนเพียนเดี๋ยวเดี๋ยวนาไปทันก่อนนะโอเคไหมเพียนเพียน
เออย่อผลักย่อผลักย่อ อ่าทีนี้ทำแบบนี้กับเนินเข้าใจไหมฮะ เอออยู่บนเนินปุ๊บย่อผลักย่อผลักอย่างเงี้ยย่อผลัก ย่อผลัก ใช่แล้วรถ เข้าโค้ง ย่อเอียงตัวเข้าโค้งแบบเมื่อกี้เลย ปาดโอ้มปาด ปึ๊บเหยียบย่อแล้วผลักรถย่อผลักรถด้วยผลักรถด้วยผลักรถด้วย
ย่อผลักรถ
ที่หาขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเลย โอ้แล้วก็ผลักแขนเข้าใจไหมครับ โอ้ ผลักแขนแล้วก็ยืดขึ้นเลย
นาเตรียมตัวลูกนะโค้ชไปแล้วนะ นะออกมาลูก โค้ชวางกลวยเสร็จแล้วนะไปเตรียมรถไปเตรียมรถ โอเค ไป
รถลงย่อรถลงย่อ
เซตที่สอง
รถมันจะได้
โค้ชกำลังติวอยู่ครับ ทำยังไงจะได้
พร้อมไป
เข้าลู่สองได้ ได้แบบ
ย่อครึ่งหนึ่งแล้วก็ดันรถลงแรงๆอ้าว ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ลืมไปแล้วอันนั้นมันขาปั่นแล้ว
ไม่ใช่ ขึ้นมาขึ้นมา
<laughs> ติวใหม่เลย <laughs> มันใช่เนี่ยแล้ว
ไม่ใช่เอาเท้าไถ ไม่ใช
อันนี้อัน่นี้มาเรียนปั๊มแล้วลูกนะ ไม่ได้เรียนไทย
หนูยืนปั๊มนั่นแหละย่อครึ่งหนึ่งแล้วก็
วันนี้ลอง
โอ้บ้า
โกโปร กับเลนดีๆสักหน่อย ไปแล้วครับมันนาไปแล้ว ยกย่อยก ยกย่อยกเออวันที่สองนี่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วว่ะ นี่ยังไม่ได้ ลงจริงๆนะเพราะว่า เขายังวอร์มในเต็นท์ยังไม่เสร็จ มันจะต้องซ้อมกับกลวยก่อน
ย่อแล้วผลักแขนด้วยผลักแขนด้วยเออผลักแขนด้วยเออเออผลักแขนเออ
หลังจากที่เราซ้อม กับกลวยมาแล้ว ทักษะต่างๆก็ น่าจะได้เยอะขึ้น
สตาร์ทใหม่ไปสตาร์ทใหม่
เพราะดูการ จัดทรงจัดท่าเขาโอเคขึ้นนะ นะตรงนี้มีมีกลวยด้วยนะโค้ชเขาเอามากั้นไว้เพราะว่า ถ้าไม่วางเนี่ย ก็จะวิ่งไม่ขึ้นเนินไงถ้าขึ้นเนินปุ๊บมันก็จะสูงขึ้น ความเร็วก็จะ
ดันแขน
เร็วขึ้นมากๆอ่ะเพราะดูเขาทำละ เร็วขึ้นจริง
เอาไหม
อ่ะกำลังจะมารอบสอง
อ๋อไป ไปให้เร็วหน่อยเลยทีนี้ไปเลยวิ่งปึ๊บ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 
อ่ะรอบสองแล้วนะ
เหยียบอ่ายืนปั๊มปึ๊บปั๊มเร็วๆหน่อยเออปั๊มเร็วเออปั๊มเร็วเออ เออย่อให้เนียนโค้งเลย
อืม ของจริง ทำได้ดีขึ้นละ อืม เก่งมากเลยลูก เดี๋ยวอีกสักวันหนึ่งเราต้องได้แชมป์แน่ๆเลยเนาะ
สุดแล้วเพราะเราไปเร็วเออถ้าเราถ้าไปช้าๆย่อให้สุด ถ้าไปเร็วๆย่อครึ่งหนึ่งแล้วนะดันรถดันรถลงไปเร็วๆดันรถลงไปเร็วๆนะฮะ ย่อนะย่อครึ่งหนึ่งแล้วก็รีบดันรถเนี่ยเร็วๆอ่ะป่ะ อ่ะดูโค้ดนะคะ ย่อครึ่งหนึ่ง
ตาลอยแล้วลูกสาวเรา
นะถ้ามาเร็วเนี่ย ย่อครึ่งหนึ่งดันรถไปเร็ว
ดูลูกนะ
เร็วขึ้นเลย เนี่ยดันลงแรง เนี่ยดันลงแรงๆดันลงแรงๆเออ พร้อม
อ่าตั้งท่าพร้อม
ไป เหยียบยืนอ่ะย่อครึ่งหนึ่งดันรถลงอึ๊บ เร็วหน่อยเร็วหน่อย เวียงตัวปึ๊บอ่าไหนปั๊มต่อปั๊มต่อ ฮึบ
เออ ปั๊มต่อ
ฮึบ
ปั๊มต่อ
ปั๊มต่อ ปั๊มต่อฮึบ
<laughs> ไม่ปั๊ม
หนึ่งชุดครึ่งแล้ว
ใกล้แล้วใกล้จะได้ครบแล้ว
เยี่ยม
แรงส่งเยอะก็ไปเร็วลูกเห็นไหม
อ่าแต่ถ้า ส่งไปเร็วแต่ถ้าขยับตัวไม่ทันก็ทำให้ช้าลงอีก
อืม
งั้นขยับตัวให้ทันเข้าใจไหมฮะ เกือบดีแล้วย่อครึ่งหนึ่ง แล้วก็ดันเร็วๆย่อครึ่งหนึ่งแล้วก็ดันตัวขึ้นมาเร็วๆย่อครึ่งหนึ่งดันตัวขึ้นมาเร็วๆอ่ะ
เอาฟังนะคะ เหวี่ยงตัว
ชุดสอง ไปให้เนียนๆไปให้เร็วๆชุดที่สองไม่ต้องวิ่งเลยโอเคไหม โค้ชอยากเห็นว่าอันนาจะมาได้ไกลแค่ไหนโอเคไหมคะ ป่ะ มาให้ไกลๆเลยฮะเพราะงั้นก็ขย่มแรงๆขย่มแรงๆขย่มแรงๆ พร้อม
อ่า
ป่ะ
รอบที่สองไปละ
ชุดที่สองมาให้ไกลๆเลยนะเพราะชุดแรกต้องเร็วๆฮึบฮึบ
<laughs> เฮ้ยได้แล้ว
ดันเร็วๆหน่อยฮึบฮึบ เบี่ยงเข้าโค้งฮึบ
เอองั้นนะลูก
ยืดขย่มแรงๆฮึบ
ยืดยืดโอ้ยอีกนิดนึงลูกนิดนึงเนิน ลูกที่สามเนี่ยลูกที่สี่เนี่ยมัน มันห่างจากลูกที่สามเยอะ เอาเต็มเลยเหรอ ปกติจะต้องเล่นตรงนี้ให้มันครบก่อน ชั่วโมง อีกชั่วโมงหนึ่งก็ถึงจะได้ไปเล่นแต่วันนี้แดดแรงจริง พ่อยังไม่ได้เอาหมวกมาด้วย อ่ะดีแล้วลูกนะ ถือว่าดีกว่าเมื่อวานเยอะ อ่ะมาแล้วครับ ลุ้นลูกก่อน แรงไหมโอ้แรงดีเว้ย อืมมีกลวยไว้อยู่ ลุ้นลุ้นลุ้นเนินนี้แหละเนินนี้ให้รอดลูกเด้อเก่งลูก อย่านั่งอย่านั่ง
ขยมฮึบย่อ
ย่อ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  สุดโอเค
เท่าเดิมดีมากได้สองชุดแล้ว
หืม สนามนี้มีสี่ชุดนะ เมื่อวานเนี่ยชุดแรกก็แย่แล้ว วันนี้พิ้วเลย
รอบหนึ่งแล้วให้ไปนั่งพักนะคะโอเคไหม
อ่ะอีกรอบหนึ่งนั่งพัก เดี๋ยวพ่อจะถ่ายอีก
ไปเร็วใช่ไหม
เปลี่ยนมุมบ้าง ทนร้อนนิดนึง
รถไปเร็วเราก็ต้องขยับไหนขยับตัวเร็วย่อแล้วดันขึ้นมาย่อแล้วดันขึ้นมาปุ๊บ
โอ้ยควัน
ปึ๊บ เร็วเร็วย่อดันขึ้นมา
ดอกไม้ ต้น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นแหละเออ ย่อดันขึ้นมาเลยย่อแล้วดันตัวขึ้นมาย่อดันตัวขึ้นมาเร็วๆเข้าใจไหมฮะ อ่ะโอมไปวิ่งเองสามเอาอดปล่อยแล้วนะอดปล่อยแล้วนะอ่าไหนลงนั่งนั่ง อ่าวิ่งไถไปเอง ย่อแล้วดันย่อแล้วดันย่อแล้วดันเร็วๆหน่อย เออดันแรงๆดันเร็วๆรถมันจะได้มาได้เร็วอีกเออ จะได้เนี่ยยืนไปยาวๆเต็มรอบไปเลย พร้อมสามสองหนึ่งไป ปั๊บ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 
ไปแล้วครับ
ย่อดันเร็วๆเร็วๆเลย
เออเออ เหวี่ยงโค้งได้ดีมากลูก เนินนี่แหละ หลุด เร็วแล้ว ได้ได้เออ เออรู้จักโยก ดันรถได้ก็เก่งแล้ว
พักก่อนค่ะ
ไปกินน้ำกัน ห้ารอบครบ จอดจักรยานไว้ตรงนั้นแหละลูก
ให้ไปพักก่อน
ไปพักนะไม่ได้ไปนอนนะคะ อย่าให้กินน้ำแข็งนะลูกนะ เหนื่อยไหมลูก สัมภาษณ์นิดนึงเหนื่อยป่ะ ไม่เหนื่อย
ไม่ ผ้าห่มมา
โอ้ไม่เกี่ยวผ้าห่มหรอกลูก ร้อนจะตายจะเอาผ้าห่มได้ไงคะ ทนนิดนึงนะเดี๋ยวก็ได้พักละ อีกชั่วโมงหนึ่ง รอบนี้ให้พักนานหน่อย
มันก็ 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 มันก็เอาหนม